ไม่ได้มาหาฟ้านานแล้วจะเป็นยังไงบ้างเนี่ย เฮ้ยจักรยานหายไปไหนอะหรือว่า เราจะเดินมา เฮ้ย ทำไมพักนี้เราขี้ลืมจังเนี่ย
พี่นัททำอะไรอยู่ว่างเปล่า
ทำไมจะชวนพี่ไปไหนเนี่ย
ยินอยากชวนพี่ไปปั่นจักรยานอะซื้อมาตั้งนานยังไม่ได้ปั่นเลยเนี่ย
เออว่าจักรยานดีมซื้อมากี่เดือนแล้วเนี่ยเป็นเดือนแล้วมั้ง
เออสองสามเดือนแล้วเนี่ย
ปั่นไปกี่รอบ
ปั่นไปสามรอบเอง
ปั่นไปสามรอบโอ้โหคุ้มไหมเนี่ยซื้อมาต้องแพง
ยังไม่คุ้มเลย
ก็ดีเหมือนกันนะพี่ก็อยากออกกำลังกายเหมือนกัน
อืม
ขณะนี้ได้มีนักโทษชายแหกคุก โดยนักโทษชายคนนี้ได้ก่อเหตุขโมยจักรยานคนในหมู่บ้าน ขอให้ทุกท่านโปรดระมัดระวังตัวกันด้วยนะคะ ดิฉันชมัยพรขอตัวลาไปก่อนค่ะ
เฮ้ยพี่โจรอ่ะเดี๋ยวนี้มันไม่มีอะไรให้ขโมยแล้วเหรอมาขโมยจักรยานเนี่ย
ในข่าวเขาบอกว่ามันเป็นโจรแหกคุกมาด้วยนะดีม
เออ
แต่ก็แปลกนะทำไมมันขโมยแต่จักรยานเนี่ย
ใช่จักรยานเต็มเลยอ่ะ
พี่ว่าเด็กๆเขาอาจจะอยากได้จักรยานแล้วที่บ้านไม่ซื้อให้หรือเปล่า
อืมเลยเก็บกดไง
มีปมเหรอ
ใช่ก็เลยขโมยแต่แต่จักรยาน
เฮ้ย มีส่วนนะเนี่ยโอ้โห แล้วเราจะไปปั่นไหมเนี่ยจักรยานดีมซื้อมาต้องแพงเนี่ย
ปั่นสิดิมไม่โดนหรอกโจรนั้นอยู่ไหนก็ไม่รู้
เออ โอเคไป พี่ก็ไม่ค่อยว่างด้วยเพิ่งจะว่างวันนี้แหละ พร้อมยังเนี่ยไปเลยปะเนี่ยไม่ต้องให้รออีกนะ
พร้อมแล้วไปเลยดีกว่า
ขณะนี้ได้มีนักโทษชายแหกคุก โดยนักโทษชายคนนี้ได้ก่อเหตุขโมยจักรยานคนในหมู่บ้าน ขอให้ทุกท่านโปรดระมัดระวังตัวกันด้วยนะคะ ดิฉันชมัยพรขอตัวลาไปก่อนค่ะ
ถ้าเราแต่งตัวแบบนี้คนต้องรู้แน่เลยอะว่าเราเป็นนักโทษแหกคุกอะ แค่นี้ก็ไม่มีใครรู้แล้วว่าเราเป็นนักโทษแหกคุก แต่คันเดียวอะมันยังไม่พอหรอกนะ เราต้องมีมากกว่านี้
ไป
ไป
ดีม โหไปทางไหนดีเนี่ย
ไป ไปไหนก็ไป
ไปทางไหนก็ไปไปทางนี้นะ โอเคเบรกทำไมเนี่ย
พี่ดูแมวดิ
เฮ้ย
โอ้ยน่ารักมากเลย
โอ้โห โอ้โหมีสามทีแรกนึกว่ามีแค่สอง <laughs> มีหลายตัวมากโอ้โห โอ้โหฟิตมาก
พี่น้องกันแน่เลย
โอ้โหปั่นมาไกลแล้วนะเนี่ยไม่เหนื่อยบ้างเหรอ
ยังเลย เฮ้ยพี่นัทเดี๋ยวดิมไปทางนี้แล้วกันพี่ไปทางโน้นนะ
เอ้า ทำไมดีมไปทางนี้แล้วไม่ให้พี่ไปทางดีมอ่ะ
ก็เดี๋ยวปั่นมาเจอกันอยู่ดี
โอเคโอ้โหแล้วดูแนะนำให้พี่ไปทางแบบนี้เนี่ยนะ แต่พี่ก็อยากปั่นแบบนี้อยู่นะ
อ่ะโอเค
ดีมไม่ไปทางนี้เหรอไม่ไปทางเดียวกันเหรอ
ไม่ไปมันจะไปทางนู้น
แล้วเดี๋ยวมันจะวนมาเจอกันเหรอ
เดี๋ยววนมาเจอกัน
ทางไหนเนี่ยพี่ไม่เคยไปเลย
มา
วนแน่นะ
เออไปแล้วนะ
มันจะอ้อมทางนี้เลยใช่ป่ะ
ใช่
โอเค โหอะไรของเขาเนี่ย
พี่นัทไปไหนเนี่ย ทำไมไม่วนมาเจอกันสักที หรือว่าจะไปข้างหน้าแล้ว เฮ้ย ตัวอะไรเนี่ยอย่าเข้ามา ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วย ช่วยด้วย เฮ้ยทางตัน แกเป็นใครอ่ะต้องการอะไรจากฉันน่ะ
แก ขโมยจักรยานมาใช่ไหม
ฉันไม่ได้ขโมยนะจักรยานฉันฉันซื้อมาเอง
โกหกฉันรู้ว่าแกขโมยมาฉันจะจัดการแก
ทำไงดีเนี่ย ฉันซื้อมาจริงๆนะจะดูไม่เสร็จก็ได้
แกหนีไปไหน
ทำไงดีเนี่ย เฮ้ย
ทำไมยังไม่มาสักทีเนี่ยดีม โอ้ ไปไหนแล้วล่ะ เอ้าดีมโอ้โห นี่เอาจักรยานไปเก็บไว้ที่บ้านแล้วออกมาวิ่งแล้วเหรอพี่วนหาตั้งสองรอบเนี่ย
ไม่ใช่พี่ดิมเจอตัวอะไรก็ไม่รู้
เฮ้ยเจอตัวอะไร
มันขโมยจักรยานดิมไปด้วยอ่ะ
มันขโมยจักรยานดีมไปเหรอ ตัวมันเป็นยังไงอะดีม
ตัวมันใส่ใส่หัวอะไรก็ไม่รู้แล้วก็แบบเหมือนคนไม่ได้ใส่เสื้อผ้าเอาเศษผ้าที่ไหนไม่รู้มาใส่อ่ะ
เฮ้ย หรือว่ามันเป็นไอตัวที่ขโมยจักรยานที่เราเห็นในข่าวอะ
เออ
มันต้องขโมยจักรยานดีมไปแน่เลยอะ
ใช่
แล้วมันอยู่ตรงไหนอะดีม
ตรงนู้นนะพี่
เหรอถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าปะ ไหนอะดีม
นั่นไงพี่มันอยู่ตรงนั้นไง
ไหน นี่หรอ
เออ
เฮ้ย
เฝ้าจักรยานดิมอยู่อ่ะ
นี่คือไอตัวที่เฝ้าจักรยานดีมอยู่หรอ เอาไงดีอะดีมตัวนี้มันแปลกๆด้วยอะดูหน้ามันดิแล้วดูปากมันอะปากมันเหมือนอะไรนะ
เป่าเหมือนปิงดูดเลือดอ่ะ
เหมือนเออเหมือนปิงดูดเลือด
ใช่
โอ้มีฟันเต็มไปหมดเลยอะ แล้วก็ถืออะไรด้วยเนี่ย
นั่นดิ
แล้วทำไงกับจักรยานดีมดีเนี่ยซื้อมาแพงด้วย
ใช่ดิมไม่ได้ขโมยมานะทำไมต้องเอาของดิมไปด้วยอ่ะ
เหรอเขาถามว่าขโมยมาเหรอจริงๆอะตัวมันเป็นตัวที่ขโมยนะ
ใช่
ตัวเนี้ยแน่ๆเลยอะพี่ว่าเราลองไปคุยกับมันดีๆดูไหม
จะดีเหรอพี่
ทำไมอะ
มันจะกินเราไหมอ่ะดูปากมันดิ
เมื่อกี้ดีมคุยกับมันแล้วเหรอ
คุยแล้วเถียงกันอยู่
เหรอ
แล้วมันก็จะเอากระบองฟาดหัวดีมด้วย
เฮ้ยแล้วเอาไงดีอะจักรยานดีมก็ซื้อมาแพงด้วยอะ
อืม
เอางี้เดี๋ยวพี่ลองเข้าไปคุยดีกว่าแต่ดีมต้องไปด้วยนะ นี่จักรยานดีมเลยเนี่ยพี่ทำเพื่อดีมเลยนะ
พี่งั้นพี่นำก่อนเลย
โหพี่นำก่อนอีกแล้วเหรอ มันเฝ้าไม่ไปไหนเลยเนี่ยดีมจะให้พี่คุยหรือว่าดีมจะคุยเองอะ
พี่คุยเลย
พี่คุยเหรอเออคือคุณครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยดีม
ไม่ได้ขโมยเราซื้อมา
เขาไม่ฟังเราเลยอะ จัดการเราได้ยังไงอะเราไม่ได้ขโมยแล้วเราจะมาเอาจักรยานเราคืนเนี่ย
จะจัดการกับพวกแก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดีม
โอ๊ย
ดีมไปเร็วเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไปเร็วดีม โอ้ยพอแล้วดิเฮ้ยมันตามมาไหมเนี่ย
ไม่ตามมาแล้วอ่ะพี่
เฮ้ยมันไม่ตามมาแล้ว เฮ้ย มันคือตัวอะไรกันแน่ดีม พี่ว่ามันต้องเป็นไอ้โจรที่ขโมยจักรยานเมื่อเช้าที่เห็นในข่าวแน่เลยอะ
ไม่ใช่แต่มันมันถามดิมนะว่า ขโมยจักรยานมาหรือเปล่า
มันเออมันถามดีมว่าขโมยจักรยานมาหรือเปล่า พี่ว่ามันแปลกๆนะ
เออ
ในข่าวเมื่อเช้ามันมีรูปป่ะว่าคนที่ขโมยจักรยานมันหน้าตาเป็นไงอะ
มีรูปใส่ใส่ชุดไอ้นั่นไงใส่ชุดนักโทษอ่ะ
เออพี่ก็เห็นมันผ่านนะอันนั้นเป็นนักโทษแหกคุกใช่ป่ะ
ใช่
แต่อันนี้ไม่น่าใช่นักโทษนะปากมันเหมือนปิงแล้วก็
มีอาวุธด้วย
มี มีกระบองคู่กายของเขาด้วยอ่ะโห
เออ
แล้วตอนแรกที่มันถามดีมคือถามว่าไงนะ
ถามว่าขโมยจักรยานมาหรือเปล่า
เออ พี่ว่าตัวเนี้ย มันต้องมาไล่ตามไอ้คนที่ขโมยจักรยานตัวจริงแน่เลยอ่ะ
เออใช่แต่ดิมไม่ได้ขโมยนะดิมก็บอกแล้วเขาก็ไม่เชื่อ
เออเขาไม่ฟังอะไรเลยอ่ะ
อืม
แล้วอย่างนี้จะเอาไงกับจักรยานดีมเนี่ย
ก็ต้องกลับไปดูอ่ะดิมซื้อมาตั้งแพง
โห
มันขี่ไม่คุ้มเลยอ่ะพี่
แต่เมื่อกี้มันวิ่งไล่เรามาแล้วพี่ว่ามันไม่น่าจะอยู่ที่จักรยานแล้วนะ
ลองกลับไปดูก่อนดีกว่า
ไปเราวิ่งมาต้องไกลแล้วเนี่ย ถ้ารอบนี้มันไล่อีกพี่ไม่กลับไปดูแล้วนะ
เออ
โหอันตรายมากเลยอะ ไม่อยู่แล้วอะ
ไม่อยู่ทั้งคนทั้งจักรยานเลยอ่ะ
ทำไงดีเนี่ยเอ้า มันหายไปได้ไงอะจักรยานดีมอะ
เออจักรยานนิมหายไปแล้วอะทำไงอะ
ไอ้ โอ้ยแล้วไอ้ตัวนั้นมันวิ่งไล่เราไปแต่ว่ามันก็ไม่น่าจะกลับมาเอาจักรยานนะ หรือว่าจักรยานดีมมันจะโดนไอ้คนที่ขโมยจักรยานเอาไปแล้วอะ
ไม่รู้อ่ะใครเอาไปก็ไม่รู้
เพราะว่าตอนที่ดีมวิ่งไปหาพี่อะที่ดีมเจอกับพี่อะไอ้ตัวนั้นมันยังเฝ้าจักรยานอยู่เลยถ้ามันคิดจะขโมยมันก็ต้องเอาไปตั้งแต่แรกก็ดิ
เออก็จริงอ่ะ
พี่ว่าอย่างเงี้ยมีเปอร์เซ็นต์สูงเลยที่ว่าจักรยานดีมอะมันจะโดนไอ้คนขโมยจักรยานเอาไปนักโทษแหกคุกอะ
อืม
พี่ว่าเราต้องตามหาแหละว่ามันเอาจักรยานดีมไปไว้ที่ไหน แต่ว่าไม่ต้องตามหาตัวนั้นแล้วนะ ไป ตรงนี้มีซอยเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูในซอยนี้ป่ะ
ไป
คันนี้มันขโมยง่ายจริงๆ อยู่ดีๆก็มีคนมาจอดทิ้งไว้
โอ้ยเป็นอะไรเนี่ยดีม
หาไม่เจอสักทีอ่ะ
เหรอ
อืม
แล้วเป็นอะไรทำท่าเหนื่อย
ก็หามาตั้งแต่กลางวันยันมืดแล้วเนี่ยพี่
เฮ้ยพี่ลืมไปว่าพี่ยังปั่นจักรยานอยู่แต่จักรยานดีมไม่มีแล้วนี่
ใช่
โอ้โหเดี๋ยวไปหาในซอยนี้อีกทีแล้วกัน
อืม
เดินจนมืดแล้วเนี่ยฮะ
ไป
ถ้าซอยนี้ไม่มี พี่กลับบ้านแล้วนะ
ก็ได้ถ้าซอยนี้ไม่มีพรุ่งนี้ค่อยมาหาใหม่ก็ได้
พรุ่งนี้ยังต้องมาหาต่ออีกเหรอ
อืมจักรยานตั้งแพงพี่จะปล่อยให้มันหายได้ไงเรา
โอ้โหก็ดีมทำหายเองอ่ะพี่บอกแล้วตอนนั้นอ่ะให้ไปทางเดียวกันก็ไม่เชื่อ ว่า
อืม
โอ้โหแล้วมันไม่มีร่องรอยอะไรเลยเนี่ย มีแต่ความมืด แล้วยิ่งมืดก็ยิ่งน่ากลัวด้วย
ใช่แต่หนูไม่กลัวถ้าหนูมากับพี่
โอ้โห
มาคนเดียวก็อาจจะกลัวอยู่
พี่วิ่งก่อนนะพี่วิ่งก่อนตลอดเลย
<laughs>
ดีนะว่าจักรยานพี่ยังอยู่พี่ก็เลยไม่ต้องเหนื่อยเนี่ย
เฮ้ยพี่ตัวนั้นอีกแล้วอ่ะ
ทำไงดีอะ
ใช่
เราจะลองเข้าไปคุยกับมันอีกรอบหนึ่งไหมอะ
เอาไงอ่ะ
พี่ว่า มันคงไม่ได้ผลแล้วหรอแล้วพี่ปั่นจักรยานอยู่ด้วยเนี่ยถ้ามันเห็นพี่ปั่นจักรยานมันจะคิดว่าพี่เป็นขโมยเหมือนที่เห็นดีมเป็นขโมยปะเนี่ย
ใช่ชัวร์เลย พี่ทำไงดีไม่เห็นเราแล้วอ่ะ
เอาไงดีอะจะคุยกับมันอีกรอบไหมดีม
ฉันไม่เชื่อพวกแกหรอก พวกแกโกหก พวกแกเป็นขโมย
เฮ้ยดีมไปเร็ว ปิดเลยดีม มันตามมาไหมเนี่ยเอาไงดีอะแล้วจักรยานพี่อยู่ตรงนี้ด้วย
เอาไปเก็บก่อนเถอะพี่จักรยานอ่ะ
เออ
เดี๋ยวหายอีกหรอก
เอางี้นะดีม เดี๋ยวพรุ่งนี้ ค่อยมาตามหาใหม่นะจักรยานดีมอะ
ได้
แต่ตอนนี้จักรยานพี่เนี่ยอันตรายแล้วแหละ
ใช่
พี่ต้องเอาไปเก็บพี่ก็ยังผ่อนอยู่เหมือนกันของดีมซื้อสดนะใช่ไหม
<laughs> ใช่ของดิวซื้อสด
โอเคงั้นเราแยก
แต่ของพี่หายไม่ได้นะเพราะของพี่ผ่อนอยู่ใช่ไหม
ใช่งั้นเราแยกย้ายกันก่อนนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปช่วยกันหาใหม่
โอเค โอเค
เราจะต้องรู้ให้ได้ว่าไอ้คนที่เอาจักรยานเราไปอะมันคือใคร
ได้
และไอ้ผีตัวนั้นก็ตามเราไม่เลิกเลย
<sighs>
พี่เบื่อการเข้าใจผิดแบบนี้มาก
ใช่
ไปโอเค
ไป
พี่เอาไปแอบหลังบ้านนะ
DING DONG DAD.